เฮ้ย โอ้โหบังทำควยเลยเนี่ย โยหวัดมาดีทุกคนกันเลยนะครับวันนี้อยู่กับ The Mod Radio กับ มาทำเพี้ยดีวะเนี่ย กดไปก่อนแล้วกันแล้วค่อยคิด <laughs> ทำนั้นไม่รู้ครับแต่กดไปก่อนแล้วกันเล่นไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวคอนเทนต์มาเอง คอนเทนต์สดกูอะคอนเทนต์สด ไม่เน้นคิดก่อน ทำก่อนแล้วค่อยคิด เล่นเฮียนะวะเอาเป็น เราเอาเป็น carry นะเอา carry เราจะเล่น carry ที่อะไรดีวะตัวที่ไม่ค่อยเล่นเฮ้ย
The spirits of my ancestors guide me.
เล่นได้ไหม elsu เล่นไหมไม่ได้เล่นนานมากเพราะกูยิงไม่ค่อยโดนนะแต่ว่าอยากเล่น เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นเลยตัวนี้จัดไปเลยครับ one shot one kill หนึ่งนัด ปิชีพ หนึ่งนัดรู้เรื่องครับ แตกแน่นอนคอยดูทุกคน คือเรื่อง การยิงอะเรื่องฝีมือการเกม FPS ผมเนี่ยมันค่อนข้างแบบนิ่งมากเอฟเฟกที่ผมยิงประมาณ30 38ตัวนะ
Welcome to Arena of
เอาละ skill ผมว่า skill สองน้ำแล้วกัน
Minions will be deployed
วิ่ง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 เราเน้นวิ่งเร็ว
5 seconds.
ผมว่าเอาซีซีก่อนครับเพราะว่ามีตัวเฮียสายด้วย
Prepare to engage.
มาดัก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  เงียบ
Lining up the perfect shot.
เงียบ แวบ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  ให้ชุบโอ้โหเฉียวหัวยัดแม่ one shot one kill กู โอ้โหโดนแล้วนัดแรก ไอ้เหี้ยเพิ่งโดนนัดเดียว เฮ้ย โอ้โหบังทำควยเลยเนี่ย ไอ้เชี่ยมึงบังกูโอ้เมื่อกี้นะ แต่กูยิงว่าวทุกตัวเลยเมื่อกี้
Steady hand
ยิงว่าว3นัดโดนนัด
and gentle on the trigger.
เดียว
Retreat!
สีแดงโอ้โห นายมากเลยกูยิง คนหยาบๆเลย กูยิงได้เหี้ยมาก
No one trespasses on
มัน กูถึงไม่ค่อยเล่นตัวนี้เพราะกูยิงไม่โดนเนี่ยแหละ โอ้โหโดนหนึ่งนัด
Shots. 100 hits.
ต่ อเลยต่อเลยต่อนั่นแหละ
An enemy has been defeated.
โอ้ยกูไม่ค่อยมีประโยชน์ด้วย <laughs> ว่าวแรงมาก
Steady hand and gentle on the trigger.
นะไปไหนไปไหน
An enemy has been defeated.
บุ่ม
Your scalp is mine.
บุ่ม เฮ้ยบุ่มฆ่ามัน
Double kill.
วางอีกหนึ่งอันไว้หนึ่งอัน
And ready.
กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน จะวางแท็บไปเรื่อยๆนะประโยชน์นี่คือกูแค่วางแท็บครับประโยชน์กูมีแค่นี้แหละ
An ally has been defeated.
elsu ที่แม่นที่สุดในปัตตภี10 นัดโดน1หวังผล1เคลียร์คีไปก่อนไป
Eye of the Falcon.
โอ้โอ
Ultimate.
ไอ้เหี้ยกูเว้าอีกแล้วกูเดิมยิงแม่ง
An ally has been defeated.
ขอโทษเฮียขอโทษมาหลอดเฮียกูมึง เฮ้ย โดนนั่นน่ะแต่ไม่ตายครับ
Ready and waiting.
มาหลอดขอโทษ มึง
Looking for the perfect spot.
มาหลอดจะเพิ่งด่ากูนะ ด่าไปกูก็ทำอะไรกูก็เถียงไม่ได้ด้วย จึ๊บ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 
Your scalp is mine.
ไอ้ กูหงิดเลยนะกูจะไม่ยิงกูเดินไปยิงแม่งไอ้เหี้ย
Steady hand and gentle on the trigger.
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวนะมาหลอดแป๊บเพื่อนกูลงไปเพื่อน
An enemy has been defeated.
มาหลอดแป๊บนึงเพื่อน
And ready.
มาหลอดโอเคช่างแม่ง กู assist พอครับกูใน assist โอ้โหมาหลอดไม่ไหวมั้งอะ กูยิงอยู่มาหลอด ไม่ไหวแล้ว
Lining up the perfect shot.
An enemy has been defeated.
กูเน้นป้อมกูเน้นป้อม กูเน้นป้อมกูเน้นป้อม เฮ้ยกูมีประโยชน์กู
Team has destroyed a tower.
ได้ป้อมกูมีประโยชน์ไอ้สัส หมดแล้วประโยชน์กู <laughs> กูเหนื่อยใจกูยิงแล้ว เกิน
Lining up the perfect shot.
กลับไปการบนแป๊บ
Lining up the perfect shot.
ช่วยมาหลอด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 ไปช่วยมาหลอดว้าย ไปช่วยมาหลอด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 
Your tower has been destroyed.
ช่วยมาหลอดช่วยมาหลอดช่วยมาหลอด
An enemy has been defeated.
กูขอล้านสักทีก็ไม่ได้เนาะ
Your tower has been destroyed.
กูขอสักเป้าหมายกูยิงให้ได้สักตัวเดียวนะกูฆ่าสักตัวโดยที่กูต้องใช้ไอ้แค่ skill 2ยิงเนี่ย
Kill.
For the perfect spot.
ปิ้วปิ้วโอ้โหกูเล็งตัวหน้าโดนตัวหลังโหโคตรแม่นกูมองข้ามช็อตไอ้เหี้ย กูเล็งตัวหน้ากูยิงโดนตัวหลัง สุดยอดไหมกูอะ กูไม่สุดยอดจริงเลย กูโดนแล้ว <laughs> น้ำตาจะไหลเอ้ย เล็งก่อน โดนครึ่งหลอดครึ่งหลอดครึ่งหลอดแล้วเพื่อน โดนแก้วโดนแก้วโดนเอา
An enemy has been defeated.
ทำไมกูยิงโดน กูขอบ้างเถอะ ชิบหายละดงตีนเลยกู
Double kill.
กูยิงไปไหนกูเนี่ย ขอบ้างเถอะไอ้เหี้ย
You have been defeated.
ลงมาจากสวรรค์เลย เฮ้ยกู assist 7เว้ยกูฆ่าศูนย์มึงไงโอ้กูขอฆ่าตัวนึงเถอะนะ เนี่ยกูถึงไม่ค่อยอยากเล่นตัวเนี้ยพวกกูยิงไม่โดนกู เพต้าเป่าแม่งแล้วกูมีเกิดนี่
An enemy has been defeated.
หว่า กูลืมไปกูมีนาฬิกา
Wing.
โดนแน่นอนครับเพราะกูรู้อยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ยกูรู้แน่นอน โอ้ยอย่างเยอะเลยเย็ดแม่
An ally has been defeated.
โคตรเยอะ
No one trespasses unpunished.
ชุบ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  โอ้ยบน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  วิ่ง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 
Eye of the Falcon.
เฮ้ยโดนครึ่งหลอด เอาดิเพื่อนไอ้ทอน
An enemy has been defeated.
เป็นไงน้องทอนผมยิงไปครึ่งหลอดให้เมื่อกี้ผม assist นะ
Primed and ready.
Your tower has been destroyed.
ไอ้เหี้ยเฮ้ย ใกล้ๆกูยิงไม่โดนเลย
Lining up the perfect shot.
An ally has been defeated.
เฮ้ย
Onslaught.
โอ้โหไอสัตว์เลยกูหงุดหงิดแล้วนะ
Shut down.
หงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิดแล้ว ไอ้เหี้ยโอ้โหจอนะ
Have defeated an enemy.
ทีเดียวพอแล้วกูสบายใจแล้วกูฆ่าได้ด้วย skill 2โอ้ยเหนื่อยชิบหายตัวเหี้ยเนี่ย
Eye of the Falcon.
ยิงธรรมดาไม่สบายใจกว่าเยอะเลยวะ
100 hits.
ครึ่งหลอดครึ่งหลอด
Ultimate.
หนีก่อน เฮ้ยกูยกูฆ่าได้สองตัวกูฆ่าได้สองตัว
You have defeated an enemy.
ขอ จอเถอะ
Primed and ready.
กูฆ่าได้ให้กูฆ่ากู double kill น้ำตาจะไหลไอ้เหี้ย กู come ได้บอสมึง comeback ไว้ตัวเนี้ยจริงๆ skill สองผมก็แม่นอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
เอคีโมใช่ไหม ว่าไปดันดีกว่าไปดันบนดีกว่า ทอนมึงมากู มีอะไรได้ช่วยกันได้ไหมทอนเนี่ย เฮียละ
Ready and waiting.
โอ้โหเฮียละ
Shut down.
กูไปกด skill หนึ่งกูกด skill หนึ่งวางทำควยอะไรกูงงตัวเองถ้ามึงไม่กด
Onslaught.
flicker หนี skill ulti หนีมามอส มึงโลกอะไรนะ กูกด skill หนึ่งเฉยเลย อะไรของกูเนี่ยเอาแล้วเอาแล้ว มาแล้วดาบแดงกู มูลากูมา
Your team has destroyed a tower.
มา โอ้โหค่าสองตัวเฮ้ยอย่างนั้นผมก็ไม่แจกกันวะแต่ก็แจกนิดนึง ถามว่าทุกคนแบบโหเล่นกากขนาดนี้กล้าเอาลงเหรอเอาลงครับเอาลงอยู่แล้วครับ คนจริงครับคนจริงครับ คลิปชนะมันเยอะแล้วไงคนทำเยอะแล้วคลิปชนะที่เทพๆกูยังไม่ค่อยเห็น pro player คนไหนที่แบบลงคลิปแบบตัวเองแพ้ยับ เล่นกากๆกูแค่ไม่เห็นใครมีใครลงเลย ทำไมวะคน เล่นเก่งเขาจะเล่นกากบ้างไม่ได้หรอวะดีแล้วกูกากแล้วไงกูเล่นกากกูไม่มีปัญหาเลย กูไม่ซีเรียส โดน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 เจ็บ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 มันนะช่างแม่มันหน้าที่กูดันป้อม ดีกว่า
Your team has destroyed a tower.
Looking for the perfect spot.
Dominating.
ล่ำหมอมึงล่ำหมอ ดักหน้า โดนโดนไหมล่ะโดนโดนแล้วล่ะ มาดิมาเด้มาเด้ มาเด้ มาดิครับ นี่วางตรงนี้เลยครับผมมาตรงนี้ครับแต่ป้อมบนช่างแม่งครับ
Legendary!
เอาโดดไปก่อนครับช็อกไปแล้วป้อมบนช่างแม่มาครับ
Your team has destroyed a tower.
ป้อมบนแตกช่างแม่งครับตอนนี้ครับ จริงๆเราก็จบได้แต่ว่า ระดับเราแล้ว เล็งก่อนโดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะ
Your tower has been destroyed.
โดดโดนไหมยิงธรรมดาดีกว่ามอสยิงธรรมดาเฮียข้างแม่ยิงธรรมดาดีกว่า
Kill.
เฮ้ยถอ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 ย
Triple kill.
ถอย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 
Ace.
ดัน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  สามทางสามทางสามทาง
Your team has destroyed a tower.
And ready.
นี่ไงเฮ้ยอย่าเพิ่งจบ ถอย
No one trespasses unpunished.
เฮ้ยโหโหโถไม่เลี้ยงเลย
Legendary! Ace. Victory!
เฮ้ย เป็นไง กูบอกแล้วกูโม้ไว้ต้นคลิปชิบหายทุกทีอะ ใครก็ได้ MP เอาไปเลยครับยกให้ครับยกให้ทุกคนครับ ตอนนี้เหมือนไม่มีกูอะเหมือนเล่น4คนอะพูดตรงเลย ไม่มีกูก็ได้จริงๆจริงๆผมไม่มีกูก็ได้ ไอ้เหี้ยแม่งอย่างที่ กูยิงไม่โดน ไอ้สัตว์โอเคบ๊ายบายกันมันเล่นกันขำๆนะใครเสื้อก็ช่างออกไปใครเสื้อออกไปลองดูครับบ๊ายบายจุ๊บๆ
Smoke weed every day. Smoke weed every day.